ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเออ Minecraft แบบเป็นภาษาไทยเนี่ยครับ ครับเพียงแค่คุณกดตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาเลื่อนมานี่ครับ ภาษาไทย กดเข้าไปเลยครับ ก็เป็นภาษาไทยแล้ว ภาษาอาจจะงงหน่อยครับ นี่ครับก็เป็นอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยครับเนี่ย ก็ดูง่ายขึ้น ไม่รู้ดูง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ ผมว่าดูง่ายขึ้นนะครับ ลองดู นี่ครับเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลย โอ๊ย อืม คุณตายเกิดใหม่ อ่าเนี่ยก็เป็นภาษาไทยครับ ตกปลา นี่ครับมีเขียนว่าตกปลาแล้วก็คำว่าตกปลา ครับ นั่นคือก็นั่นคือ โอ้ยคุณฟ้าร้อง นั่นคือสลามนะครับ แม่งโดด ตกไปเป็น นี่สลามครับไข่สลาม มาดูกันนะ ว่า เราคลิกแล้วก็จะบอกนะครับว่ายังไง เสก แมกมาโอ้เสกหมู เสกหมู อ่าหมูไม่ขึ้น เสกหมูดิบ โอ้โห อะไรเลย อ่า วันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่อยากโหลดนะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยแสดงความคิดเห็นนะครับ โหลดก็ไปโหลดกันในนั้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ